สังเกตทันไหมสมาชิก BLACKPINK แต่ละคนมีฉากที่เป็นสัญลักษณ์ในมิวสิกวิดีโอเพลง Pink Venom สวัสดีทุกคนนะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงค่ะสำหรับสี่สาววง BLACKPINK ศิลปินชื่อดังระดับโลก แห่งค่าย วาย จี Entertainment ค่ะ ได้ปล่อยเพลง Pink Venom นะคะ กลับมากับเพลงเปิดตัวอย่างเป็นทางการในรอบ สอง ปีค่ะ แทร็กแนวฮิปฮอปค่ะ อันทรงพลังนะคะ มีเสียงที่ไพเราะกับเครื่องดนตรีเกาหลีแบบดั้งเดิมค่ะ กับเครื่องดนตรีกอมุนโกค่ะสำหรับ เอ็ม วี เพลง Pink Venom นะคะ ทาง วาย จี Entertainment ได้กล่าวว่าทุนหนักมากค่ะในการสร้าง เอ็ม วี นี้ขึ้นมา ดึงดูดผู้ชมด้วยฉากที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ทั้งช่วงทำนองแนวเพลงนะคะสี่สาวก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ร้องดีแรปโหดนะคะ มีทักษะที่โดดเด่น comeback ครั้งนี้ค่ะสองสาวแรปเปอร์ของวงมีการแรปคู่กันอีกด้วยอย่างสาวจีซูนะคะ เปิดฉากแรกมาเลยค่ะ จีซูทำขนลุกมาก ที่เธอนั้นกำลังนั่งเล่นดีดเครื่องดนตรีกองมุนโกค่ะ ซึ่งก็เป็นเครื่องดนตรีเกาหลีแบบดั้งเดิมนะคะ ก่อนศตวรรษที่ ห้า มีความรู้สึกขลังมากค่ะ นั่งดีดเครื่องสายด้วยความตั้งใจ เหมือนเจ้าแม่แห่งยุคโซชอนนะคะ คาดว่าน่าจะดีดจริงค่ะ เพราะมีครูหนุ่มมาสอนถึงกองถ่ายกันเลยทีเดียว มีความสามารถที่หลากหลายนะคะ ดีดเรียนรู้เครื่องดนตรีกองมุนโกได้อย่างรวดเร็ว จนคุณครูสอนนะคะมีการเอ่ยปากชมว่ากล้องไม่สามารถหยุดถ่ายความสวยของเธอได้หมด เพราะเธอมีใบหน้าที่เล็กมากค่ะ มีบุคลิกภาพที่ดีมาก comeback ครั้งนี้นะคะ จีซูคือสวยพิฆาตมากเลยค่ะ ออร่าเสน่ห์มาเต็ม ในส่วนของสาวโรเซ่นะคะ นอกจากทักษะการร้องที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์ของเธอแล้วค่ะ โรเซ่ยังทำให้ทุกคนนั้นต้องอ้าปากค้างค่ะ เมื่อเธอได้ดีดกีตาร์ไฟฟ้า เธอเล่นกีตาร์แบบดั้งเดิมนะคะ เป็นส่วนใหญ่ในการแสดงเพราะมีเสียงที่ไพเราะ ได้ใส่ชุดหนังค่ะ ดีดกีตาร์ไฟฟ้าผสมผสานกันอย่างได้ลงตัว สวยเท่มากๆค่ะ ยืนดีดกีตาร์ท่ามกลางความร้อน เหมือนอยู่ในถ้ำนะคะ ไม่ก็อยู่ใต้ดินค่ะ พออีกมองมุมหนึ่งนะคะ ก็เหมือนอยู่ในนรกค่ะ ท่ามกลางไฟร้อนเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ feel แบบ bad bad ยมทูต สวยดุเผ็ดร้อนเร่าร้อนมากๆสาวเจนี่ค่ะกับการแรปที่โดนใจค่ะ ร้องแรปที่มีเสน่ห์นี่ก็คือสิ่งที่แฟนนั้นตั้งตารอในการ comeback แต่ละครั้งค่ะ อยากเห็นสาวเจนนี่แรปมันดุเดือด ไม่มีทางที่เธอนั้นทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ แรปมันดุดัน สมกับเป็นแรปเปอร์หลักนั่นเอง การแต่งหน้าก็แบบ smoky ของเธอนะคะ สวมใส่เสื้อผ้าแนว street fashion กับการแสดงออกในแต่ละ part ที่หลายอย่างนะคะ ก็ถือว่าสวยงามนะคะเสน่ห์มาเต็มมาก แม่เสือดาวค่ะ มีการใส่กิลสโกนะคะ ตรงที่ฟันคือฟันทองมากค่ะ มีการใส่เสื้อแมนยูอีกด้วยขณะที่แรปคู่กับสาวลิซ่า และสุดท้ายค่ะก็คือสาวลิซ่าค่ะ ซึ่งสาวลิซ่านะคะก็เป็นสมาชิกอีกคนหนึ่งออกมาแต่ละ part ก็คือเป็นที่น่าจดจำเป็นอย่างมาก การแรปในช่วง part ที่สองนะคะลิซ่าก็โดดเด่นเป็นอย่างมากค่ะลุค comeback ในครั้งนี้คือแปลกใหม่เป็นอย่างมากค่ะ ผมยาวรอนสีน้ำตาลแดงค่ะ เท่สวย fierce ออร่าเสน่ห์อันน่ามองมากๆ ใน part นี้นะคะลิซ่าคือเซ็กซี่มากค่ะแซ่บพลิกยกส่วนกันเลยทีเดียวค่ะ เอวบางเป็นอย่างมากแฟนๆนะคะ ถึงขั้นบอกว่าเมาเอวลิซ่ากันเลยทีเดียวลิซ่าเอาอยู่ทุกลุคทุก part การแสดงจริงๆค่ะ ในระหว่างที่แรปกับสาวเจนนี่นะคะ ก็มีแบรนด์อย่างเซลีนอยู่ใน เอ็ม วี นี้ด้วย ใส่หมวกเซลีนกันไปเลยค่ะ แถมยังน่าจะมีเครื่องประดับจากบูการีมาอีกแบรนด์อีกด้วย เพลง Pink Venom นะคะ ก็เข้าสู่ยอดวิวมากที่สุดในการเปิดตัวค่ะ สิบ ล้านวิวเร็วที่สุด ใช้เวลาไป ห้าสิบสอง นาทีค่ะ ได้ทำลายสถิติเพลงเดิมนะคะ กับเพลง Love Sick Girl ใช้เวลาไป ห้าสิบสาม นาที แฮชแท็ก Pink Venom ยังขึ้นเทรนด์ไทยและทั่วโลกอีกด้วย
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ